สวัสดีครับ วันนี้ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้กับสายแปลงนะ สายแปลงเอาอย่างนี้ดีกว่า ยกเช่น อย่างตัวนี้นะ จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือ เป็นรถน้าเองครับ ก็คือเป็นไฟธรรมดา ไฟธรรมดานะครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือแปลงไฟครับนี่เลยครับ ก็ จะเป็นไฟแท้นะไฟแท้ถอดแท้ ก็จะเป็นของ Isuzu อันนี้จะเป็นตัวสูงใช่ไหม ตัวสูงนี่จะเป็นตัวสูงนะครับ
ใช่ครับ
คือพูดง่ายๆได้ก็คือ 99.99% ก็คือค่อนข้างที่จะใหม่เลย สำหรับสายแปลงนะ ยกตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้เลยหรือว่าใครจะเปลี่ยนกระจังหน้ากระจังเดิมได้ใช่ไหม
ได้ครับ
กระจังเดิมเป็นเงาอยู่แล้วใช่ปะหรือยังไง
มีทั้งเงาแล้วก็แบบด้านครับ
ใช่ไหมแล้วกันชนกันชนเราต้องเปลี่ยนไหม
ถ้าสำหรับไฟกันชนไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนแค่ชุดไฟ
ครับผม
กันจัง เซตนี้ราคาเท่าไหร่
เซตนี้ จะเปลี่ยนเซตนี้ระหว่างโคมไฟ กับกระจัง อยู่ที่ 27,000 บาท
27,000 บาท
ใช่ แต่ว่า
พร้อมใส่
พร้อมใส่เลยพร้อมชุดปลั๊กพร้อมชุดปรับไฟ
อ๋อพร้อมชุดปลั๊กเราจะต้องมีชุดปลั๊กแปลง
ชุดปลั๊กแปลงให้ด้วย นะครับ
27,000 บาทนะ แล้วก็มีอีกตัวนึงนะก็คือ เป็นอีซูซุ ตัวเตี้ยใช่ไหม
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยตัวโลสุด
ตัวโลสุดใช่ครับ
ตัวโลสุดใครอยากจะแปลงหน้าเป็นตัวสูง
ได้
มีไฟ
มีไฟ
มีอะไรบ้างกระจังมาเอากระจังมาดู
เอากระจังมาให้
มา กระจัง
มีไฟมีกระจัง
กระจังหน้าอันนี้ตัวสูงตัวแท้เลย
ตัวแท้เลย นะครับเป็นตัวแท้เลย
มีไฟมีกระจัง
กันชน
มีกันชน
ชุดตัดหมอก
ชุดตัดหมอก
ชุดปลั๊กไฟ
ชุดปลั๊กไฟ
ชุดปรับไฟ
ชุดปรับไฟเอ้ยแท้หมดเลย
แท้หมด
มาเอามานี่มายกมาดู เดี๋ยววันนี้นะจะมาจัดโปรโมชั่นนะฮะจะมาจัดโปรโมชั่นรับรองได้ว่านี่อันนี้คือแท้หมดนะของแท้ทั้งหมดเลย
แท้หมดแท้หมดแท้หมดเลย
สมมติว่ารถตัวโลสุดจะมาเปลี่ยนไปตัวนี้เซตนี้
ครับผม
จัดอยู่เท่าไหร่
เบียร์เสร็จโปรพร้อมติดตั้งวันนี้เลย 38,000 บาทได้ครบพร้อมจบให้ทุกอย่าง
แท้หมดเลย
แท้หมด
จริงๆไฟอย่างเดียวมันก็แพงแล้วนะ
ไฟอย่างเดียวเบิกใหม่ก็ 31,000 แล้วอะ
31,000แล้วเหรอ
อย่า
โอ
กระจังเบิกใหม่ถ้าเป็นโครเมียมอย่างเงี้ยเบิกใหม่เลยก็
้
6,500
6,500
ซับตัวเนี้ยก็ตกพื้นๆเลยก็ 3,000 นะครับ
อันนี้เซ็ตของมันเลยใช่ไหม
นี่คือเซ็ตมันเลยเนี่ยฮะ
อ๋อ มันจะมีสปอตไลท์ด้วยใช่ไหม
สปอร์ตไลท์ไฟตัดหมอกตรงเนี้ยผมก็จะมีเป็น อันเนี้ยสังเกตดูดีๆเป็น LED
LED ใช่ไหม
ปกติที่แถมมาจากโรงงานมันจะเป็น ธรรมดาเป็นไฮโดรเจน แต่ตัวนี้จะเป็น LED เลย
แสดงว่าของเราที่มีคือตัวท็อปหมดเลย
เป็นตัวท็อปด้วย
อันนี้ก็คือเป็นตัวไฟ
เลี้ยว
เลี้ยว
ใช่นี่ไฟเลี้ยว
อ๋อเซตนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ใช่ครับ
ครับผมสำหรับสายแปลงนะฮะสายแปลง ตัวที่เป็นตัวโลตัวธรรมดานะ 30,000 เท่าไหร่นะ
8,000 บาท
38,000 บาท สีตรงรุ่น
ตรงรุ่นแน่นอน
สีตรงรุ่นแน่นอนเพราะว่าคืออะไรทุกตัวที่น้า turn ไว้นะครับก็คือรถสไลด์มาทุกคันแล้วเราก็ turn ไว้สำหรับใครที่อยากได้อยากแปลงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ มาเลยครับของเยอะมีทุกสีทุกรุ่นหรือว่าจะเข้ามาหรือว่าอะไรก็คือติดต่อไว้ทิ้งไว้นิดนึงแต่ของมีแน่นอน
ดีต่อไว้ทิ้งไว้ นี่แน่นอนฮะ
ครับผมอันนี้เลยอันนี้เป็นกระจังตัวเตี้ย อ๋อนี่อันนี้คือเซ็ตของมัน
เซ็ตของมันเลยฮะ
เซ็ตของมันอย่างนี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะเซ็ตของมัน
ข้างบน
อยู่ข้างบนครับนี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อันนี้เป็นอะไหล่แท้นะแท้ 99.99%
ถูกต้องฮะ
ก็จะมีทุกสีครับก็ ประมาณ 40-50 ชุดก็คือใครที่อยากได้ก็ มาได้เลยครับรับรองได้คือเฉพาะไฟอย่างเดียวก็จะ 30,000 แล้วอันนี้คือจะเห็นไฟครับ ไฟเราก็จะห่อหุ้มไว้อย่างดีห่อหุ้มไว้ดีคือของใหม่ดีๆเองครับหรือว่าใครที่จะ เฮ้ยอุบัติเหตุตัวนี้นี่ปุ๊บนาแยกให้ได้ครับ เฮ้ยอยากได้ไฟหน้าคู่หนึ่งแต่ต้องเป็นคู่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นคู่ดีกว่าถ้าเบิกศูนย์มันแพงหรือว่าจะซื้อแยกกับน้าก็ได้ครับก็จะมีราคาพิเศษก็จะคือพูดง่ายว่าจะแยกให้หรือว่าใครอยากได้กันชน ก็แยกให้ หรือว่าจะเป็นเซ็ต ก็จัดให้ในราคานี้นะครับ
ครับผม
นี่ครับก็ดูโดยรวมๆอันนี้อย่างเช่นตัวอย่าง อันนี้รถน้าก็เป็นรถตัวโลสุด แปลงเป็นตัวท็อปเลย ใส่กระจังหน้า ใส่ไฟ
ไฟ
นี่เลย
นี่กำนองด้วย
นี่เลย ก็เป็นตัวท็อปเลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อรถตัวท็อปครับแค่ จับอันนี้แท้ก็คือเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนี่เลยรอๆครับครับผมก็ตามนั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่หรือว่าสนใจนะ เดิมๆแท้ๆ 99.99% ก็ กิ้งกังเข้ามานะหรือว่าทักมาหาน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ